สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะมาดูสภาพโดยรวมก่อนนะคะดวงโดยรวมของเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างอ๋อเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวคุณนะคะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนเนาะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน โอ้ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักค่ะ ให้ระวังการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก เพราะคุณอาจจะไปพบรักครั้งใหม่ก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นอาจจะทำให้เกิดความรักที่เหมือนมีปัญหา อ่า อันนี้สภาพโดยรวมนะ ใครที่ไม่เกิดอะไรก็โอเค แต่แม่หมอก็ขอให้ไม่เกิดแล้วกัน เพราะว่ามันมีปัญหาด้านความรักก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะ อ่ะ มาดูเรื่องของอ่าการเรียนก่อนนะคะ การเรียนน้องๆเนาะ การเรียน การเรียนเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำ จิ้งจกมันร้องตลอดเลย <laughs> จิ้งจกในห้องมันร้องตลอดเลย <laughs> แต่เราไม่ฆ่าสัตว์นะคะ ปล่อยมันไป <laughs> การเรียนของน้องๆนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ค่อนข้างไปได้เรื่อยๆค่ะ เขาเรียกว่าถูๆไถๆกันไปนะคะ แล้วก็เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนเกิดขึ้นแล้วนะคะ เออ ก็ ก็ว่ากันไปตามเวลาเนาะ ส่วนท่านที่ว่างงานค่ะ ท่านที่ว่างงานอยู่นะตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ใช่วันของคุณนะคะ ในเดือนนี้ยังไม่ใช่วันของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณได้งานในเดือนนี้นะ ชาวราศีมิถุนนะ คุณอาจจะต้องแบบอยู่ได้ไม่นานแล้วลาออกอีก เพราะว่ามันจะมีงานสำรองหรืองานใหม่ให้คุณนะอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ถึงได้หรือเข้าไปทำแล้วคุณก็มีเกณฑ์ลาออกอีก มันมีที่ใหม่รองรับคุณอยู่ในช่วงเดือนมกราคมหรือปีใหม่นั่นเองนะคะ อ่ะ มาที่ดวงของ อ่า ผู้ที่ทำงานประจำออฟฟิศทั้งหลาย ข้าราชการอะไรใดๆนะคะ เดือนนี้ค่ะ คุณต้องประคับประคองงานของคุณให้มากๆ เพราะว่าเป็นเดือนของความวุ่นวายนะคะ แล้วก็ดูเหมือนผลงานของคุณไม่ดีนะ พอไม่ดีแล้วเนี่ย คุณท้อถอย คุณท้อมาก แต่คุณโชคดีที่มีคนอุปถัมภ์สนับสนุน อย่างเช่นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานในหน่วยงานนะคะ ยังคงอุ้มชูคุณ ยังคงช่วยเหลือคุณทุกรูปแบบ ดังนั้นถ้าเขาช่วยเหลือคุณแล้ว คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะ เพราะแม่หมอก็คิดว่าคุณไม่รอดอะเดือนนี้คุณเหนื่อยมาก พฤศจิกาเนี่ยค่ะ อืม ต่อไปเจ้าของธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้าธุรกิจส่วนตัวทั้งหลาย เดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่า เดือนนี้ค่ะ คุณกำลังจะได้รับความเหมือนความเป็นธรรม หรือจากที่ว่าคุณเคยมีปัญหาบางคนเนี่ยนะ มีเรื่องของคดีความเนาะ เจ้าของธุรกิจนักธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายบางคนนะคะ เอ่อ เขามีเรื่องคดีความกันเกิดขึ้นนะคะ เดือนนี้ค่ะมันเป็นเหมือนเดือนแห่งชัยชนะ เพราะว่าคดีความของคุณนะคะ จะสิ้นสุดลงนะ แล้วถามว่าคดีความเนี่ยมันก็รวมไปถึงคนที่เกิดในราศีเมถุนทุกท่านได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรที่เคยเป็นคดีความทุกอย่างจะจบลงด้วยดีนะ ใกล้จะจบลงแล้วนะ ส่วนเรื่องของการค้าขายนั้น ก็ถ้าได้ออกเดินทางแล้วจะดีก็จะเหมือน เหมือน เหมือนธุรกิจคุณกำลังก้าวไปอะ ถ้าใครที่เป็นธุรกิจจะบางคนฟรีแลนซ์เนี่ยได้ออกไปข้างนอกไปพบลูกคงลูกค้าอะไรแบบนี้จะเริ่มดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวค่ะ ดวงด้านการเงินนะคะ เออ ดวงด้านการเงินและโชคลาภ เอาการเงินก่อนนะคะ ดวงด้านการเงินเนี่ยค่ะ ได้มาจ่ายไป <laughs> ได้มาจ่ายไป ยังคงหมุนกันหัวหมุนเลยนะ แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากค่าใช้จ่ายคุณเองด้วย มันมีเรื่องของครอบครัว มันมีคนมายืม มันมี คนนู้นคนนี้จะมาเอาเงินคุณ แล้วคุณก็จะเหมือนเปย์ให้ เปย์ให้ อะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะ อ่า เกือบจะไม่รอดด้านการเงินในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนทั้งหลายนะคะ อ่า เรื่องของ เอ่อ เรื่องของ การ โชคลาภนะคะ เรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภเป็นอย่างไรเอ่ย โชคลาภก็เงียบนะคะ <laughs> เพราะว่าเดือนนี้อยากให้คุณใช้สติและสมาธิให้ดีในการซื้อนะ เพราะว่าอาจจะถูกกินเรียบ <laughs> บอกไว้ก่อนโชคลาภไม่เข้าเลยนะ เดือนนี้ค่ะ พฤศจิกายังไม่ใช่เดือนแห่งโชคลาภสำหรับคุณค่ะ อ่า ดวงด้านโชคลาภแล้ว เอ่อ ดวงด้านศัตรูนะคะ ศัตรูเพิ่มเติมมาเป็น มาเป็นศัตรูนิดนึง ด้านศัตรูค่ะ ศัตรูให้ระวัง อ่า รักสามเศร้าหรือมือที่สาม ที่จะมาเล่นงานคุณหรือคนรักเก่าทั้งเขาและเราจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตความรักของคุณนะคะ แม่หมอก็คิดว่าแฟนเก่า เออ คงจะนำพาความเดือดร้อนมาให้นะคะ อ่า ศัตรูที่ทำงานมีไหมก็มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกันเป็นเพศตรงข้ามนะคะ อ่ะ แต่ถามว่าจะทำอะไรคุณได้ไหม เรียกว่าตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ไปแล้วอะค่ะ พอต่างคนต่างอยู่อะมันก็คงจะเหมือนได้แค่ส่องไปส่องมาหรือว่า อ่า พูดจา เอ่อ สอ แบบ พูดจายุแยงกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเราไม่สนใจทุกอย่างจะจบเนาะ อ่า ดวงด้านความรักค่ะ อ่า ด้านความรักคนโสด อ่ะฮะ ด้านความรักคนโสดนะคะ คนโสดเดือนนี้ให้ระวัง คนที่เข้ามาจีบจะเป็นคนที่มีเจ้าของมาแล้ว หรือเรียกว่าคนเจ้าชู้ อ่า เพราะว่าเขาอาจจะเหมือน เชี่ยวชาญ <laughs> เป็นผู้ชายที่เชี่ยวชาญมากด้านความเจ้าชู้ แล้วโกหกเก่ง โกหกเก่ง หลบหลีก หลบเลี่ยงซ้ำ เอ่อ อะไรอะ สับรางทันทุกอย่างเก่ง เพราะฉะนั้นคุณดูให้ดีนะ ถ้าใครเข้ามาจีบคุณแล้วมาบอกว่าไม่มีลูก ไม่มีเมีย ไม่มีภรรยา คุณดูให้ดีก่อน เพราะอาจจะได้ของแถมกลับมา ก็คือทั้งเมียทั้งลูก <laughs> นะคะ ส่วนใครที่เป็นแฟนกันนะคะ คนที่เป็นแฟนกันตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม เหมือนตอนที่แม่หมอเปิดพูดพูดตอนแรกเลยนะคะ เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงยังไง อ่ะ นี่ไง แล้วก็ค่อนข้างจะตรงนะ กับตอนแรกก็คือเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่ว่าแฟนคุณจะทำแต่งาน ส่วนคุณเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่กับบ้านหรือทำงานน้อยหรือว่า เอ่อ เงียบเงียบเหงาเหงา รู้สึกว่าแฟนของคุณเนี่ยไม่ได้รับการ เอ่อ ไม่มาเอาใจคุณเลย เออ ไม่มาเอาใจคุณ แล้วก็ทำให้ความรู้สึกของคนทั้งสองเหมือนมีกำแพงกั้น เหมือนกั้นกำแพงไว้แบบนี้ <laughs> เหมือนกั้นกำแพงไว้แบบนี้นะคะ ทำให้รู้สึกว่ารักเราเนี่ยเริ่มห่าง มีโอกาสที่จะห่างเหินกันไปได้ รักษาน้ำใจกันไว้ให้ดีนะคะ ไม่งั้นจะมีมือที่สามด้วยนะคะ ท่านที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไร คนที่มีแต่งงานแล้วมีครอบครัวหรืออยู่กินกันนะคะ อ่ะ เดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะทำตัวเหมือนเป็นคนโสด สบายใจ <laughs> สบายใจเหมือนไม่มีครอบครัวเหมือนตัวคนเดียวนะคะ รู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะสบายใจจังเลย เป็นเพราะอะไรเอ่ย ขอเปิดไพ่อีกใบหนึ่ง อ่ะ ให้ระวังนะคะ คุณพยายามทำตัวที่จะโสด เพราะว่าอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ และคุณอาจเปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนแปลงไปชอบคนใหม่ หรือเรียกว่ามีกิ๊กมีกักอะไรของคุณนั่นแหละ ให้ระวังกันให้ไว้ให้ดี <laughs> อ่า ชาวราศีเมถุนก็ค่อนข้างจะไปในทางเรื่องนี้เนาะเดือนนี้ ต่อไปดวงของอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ดวงด้านอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ต้องระวังค่ะ เกี่ยวกับการ เอ่อ มันจะมีเกี่ยวกับของเรื่องของ จะพูดยังไงอ่ะ ให้แบบให้ซอฟต์ที่สุดอะค่ะ มันมีเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ การสร้างกลุ่ม เป็นกลุ่ม เป็นก้อน หรือว่า อืม แม่หมออยากไม่ให้กระเทือนเรื่องการเมืองอะนะ แต่มันจะออกไปแนวนั้นนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้มากกว่านะคะ อย่าเพิ่งถกเถียงอะไรกันมากนะ เพราะว่ามันจะมีเป็นกลุ่ม กลุ่มนั้น กลุ่มนี้ แล้วก็มีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น แล้วก็ ไม่อยากให้ไปไปด้านเรื่องการเมืองแต่มันจะไปทางทางทิศทางนั้นแหละเนาะก็เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยทางที่ดีคือคุณอย่าไปปะทะหรือไม่ถ้าไม่ใช่เรื่องการเมืองอ่ะคุณก็มีโอกาสที่จะปะทะกับกลุ่มคนอ่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเรื่องมีปัญหากันได้เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณระมัดระวังในการเอ่อการเข้าร่วมกลุ่มหรือการไปทำอันใดที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้คุณมีปัญหาหรือเรียกว่าอาจจะทำให้คุณขึ้นโรงขึ้นศาลได้เลยทีเดียวนะคะอ่าเรื่องนี้ก็ซีเรียสนะอ่ะแล้วก็ อุบัติเหตุ ทักอีกแล้วจิ้งจกทักบ่อยแล้วเนี่ย <laughs> เรื่องของอุบัติเหตุค่ะอุบัติเหตุไม่มีนะคะปลอดภัยดีค่ะอ่าปลอดภัยดีนะคะอ่าโอเคเคล็ดลับในการทำบุญของเดือนนี้นะคะอ่าแม่หมอก็คิดว่าทำบุญเลี้ยงอ่าเลี้ยงอาหารเด็กเด็กกำพร้าเนาะเด็กกำพร้าหรือว่าผู้สูงอายุอะไรแบบนี้ค่ะเดือนนี้จะดีนะคะทำให้เหมือนแก้เคล็ดในเรื่องของเอ่อความไม่สามัคคีในในครอบครัวหรือการที่อาจจะเจอเรื่องของความเป็นกิ๊กเป็นกั๊กหรือความมือที่สามได้นะคะเขาเรียกว่าอาจจะช่วยเหลืออาจจะช่วยในเรื่องของคนเกิดขึ้นได้นะจากหนักกลายเป็นเบานะคะอ่าสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนท่านไหนที่สนใจดูดวงกับแม่หมอก้อยแอดไลน์ตรงเลยนะไลน์ส่วนตัวเลยนะ เจ เอ อาร์ เอ สองศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะอ่าและเพจดูดวงออนไลน์ by แม่หมอก้อยจันจิราลักษณ์นะคะและราคาประหยัดอีกด้วยนะคะไม่ธรรมดานะราคาประหยัดอ่าแต่ว่าแม่หมอก็จะใช้วันเดือนปีเกิดเป็นหลักนะคะไพ่นี่เป็นรองเพราะว่าบางคนอาจจะวันเดือนปีเกิดไม่ไม่ตรงเท่ากันลายมือก็ดูได้นะตัวเลขก็ดูได้อยากให้ดูอะไรก็ครบจบที่แม่หมอคนเดียว <laughs> นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ